สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูปาริชาติบุญจงนะคะ หรือคุณครูจอยนะคะ วันนี้เรามาพบกับเรื่อง The Alphabet นะคะ เรื่องเดิมที่เราได้เรียนในครั้งที่แล้วนะคะ แต่ครั้งที่แล้วเรายังเรียนไม่จบนะคะ เราก็มาเรียนในสัปดาห์นี้อีก สวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหากันเลย สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือ Express English 2 นะคะ คือหนังสือภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะ และเปิดในหน้าที่1เลยค่ะ The Alphabet นะคะ เดี๋ยวเราจะมาท่อง A ถึง Z พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กก่อนนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ เดี๋ยวนักเรียนท่องตามครูจอยเลยนะคะ ตัวแรก A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องกันได้ไหมเอ่ย ต่อไปเราจะไปดูตัวอักษรพิมพ์เล็ก เรามาดูตัวอักษรพิมพ์เล็กกันนะคะ ออกเสียงเหมือนตัวพิมพ์ใหญ่เลย แต่การเขียนจะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกเลย และมาท่องตามครูจอยด้วยนะคะเด็กๆ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆท่องกันได้ไหมเอ่ย อ่ะวันนี้นะคะครูจอยมีการบ้าน ค่ะเด็กๆเรามาดูในหน้านี้นะคะการบ้านสำหรับวันนี้นะคะให้เด็กๆทำอะไรให้เด็กๆเขียนตัว A พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ตัว A พิมพ์เล็กด้วยกันเลยค่ะแบบนี้นะคะทั้งสองช่องเลยนะคะ ทั้งสองช่องเลยแบบนี้ ไม่สวยไม่สวยเอาใหม่เอาใหม่ นะคะเขียนแบบนี้ ตัว A ลงไป แล้วก็พิมพ์เล็ก แบบนี้นะคะเขียนแบบนี้จนถึงตัว Z เลย นะคะเขียนแบบนี้จนถึงตัว Z เลยนะคะ ให้เสร็จ นี่แบบนี้นะคะเขียนตัว A จนถึงตัว Z เลยพอเขียนเสร็จแล้วนะคะเขียนให้สวยนะคะให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปทั้ง3หน้านี้นะคะลงให้ครูจอยเดี๋ยวครูจอยจะ ตรวจให้นะคะทุกหน้าเลยนะคะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะแล้วเด็กๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะวันนี้ครูจอยฝากไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ